สวัสดีครับเพื่อนๆมาเจอกันคลิปที่เจ็ดนะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ คลิปที่ผ่านมาการทำรูปหล่อ สำหรับมือใหม่อาจจะยากนิดนึงนะครับก็ขอให้ลองฝึกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมันจะ ชำนาญเองนะครับค่อยๆทำนะครับใจเย็น การเลี่ยมพระตอนฝึกเนี่ยมันก็อาจจะมีบ้างนะครับที่ทำให้เราท้อหรือว่าหงุดหงิดนะครับ ก็ทนๆเอานิดนึงนะครับ ส่วนวันนี้ อ๋อเดี๋ยวนะครับลืมไปสำหรับเครื่องมือเทมเพลตนะครับที่เพื่อนๆ จากการปล่อยคลิปรูปหล่อไปนะฮะเขาก็ถามตัวนี้กันนะครับ ผมก็ต้องบอกอีกทีนึงนะครับมันก็ค่อนข้างหายากนะครับร้านที่ผมไปซื้อประจำเนี่ย เมื่อวานวันที่ สิบ สิบวันนี้สิบสามใช่ไหมครับ วันที่สิบผมไปถามร้านประจำที่ผมเคยซื้อมานะฮะของหมดนะครับเดี๋ยวผมจะไปอีกรอบนึงนะครับ ก็มันจะหายากนิดนึงนะครับเดี๋ยวถ้าเจอ เพื่อนๆก็ไลน์มาถามผมหลายคนนะครับเดี๋ยวผมจะจะบอกอีกทีนึงนะครับ ก็ถ้าเดี๋ยวถ้าเจออาจจะเจอไม่ได้เยอะนะครับถ้ามีเดี๋ยวผมก็จะรีบบอก ก็วันนี้นะครับก็จะมาเลี่ยมพระสมเด็จนะครับ ก่อนอื่นก็ให้เพื่อนๆดูขนาดพระนะครับขนาดนี้ก็ ใช้สี่มิลนะครับเป็นแกนกลางเดี๋ยวเราจะมาเปิดแกนกันก่อนนะครับสามมิลก็ได้นะฮะ ถ้าใครชอบหนานิดนึงก็สี่มิลนะครับ ก็นำพลาสติก ก็เริ่มเริ่มกันตั้งแต่การปรับไส้ดินสอเลยนะครับเพื่อนๆทำไมถึงต้องปรับไส้ดินสออะไรมันจะสำคัญขนาดนั้นนะฮะ มันจะมีส่วนนะครับมันจะมีผลนะครับต่อ ด้านข้างนี้นะฮะถ้าเรา ทำไส้ดินสอยาวๆอย่างเงี้ยใช่ไหมครับมันก็จะมาถูกกับผิวของพระสมเด็จด้านข้างเนี่ย มันก็จะลบได้ไหมได้นะครับแต่มันจะเป็นคราบสีดำๆนะครับทางที่ดีเนี่ยเราก็หลีกเลี่ยงนะครับเพื่อมันไม่ให้เป็นคราบ หรือให้มันเป็นน้อยที่สุดนะครับเนี่ยเราก็นำมาวาดกับพลาสติกสี่มิลนะครับ นี่นะครับเราก็จะได้ลักษณะอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็มาตัดเอาหน่อย แบบนี้นะครับเพื่อนๆก็ได้แล้ว นะครับเดี๋ยวเราก็มาเจาะรูแต่งแกนกลางกันนะครับ ในการเปิดพิมพ์พระแกนของพระสมเด็จเนี่ยนะ เราจะไม่เปิดฟิตเหมือนกับ แกนเปิดแกนเหรียญนะครับ ถ้าเพื่อนๆยังมือใหม่เนี่ยก็ค่อยๆเลื่อย ชิดเส้นด้านในไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็ค่อยๆขยายออก เพราะการล็อกพระสมเด็จเนี่ยเราต้องล็อกให้แม่นนะฮะ ไม่ได้ให้เขาต้องบีบ องค์พระมาก เดี๋ยวจะมีผลต่อองค์พระได้นะครับ ครับพอเพื่อนได้เสร็จนะฮะเลื่อยเสร็จเพื่อนก็จะได้ลักษณะนี้ <coughs> แบบนี้นะครับ เพื่อนก็รอพระมา เทียบดูนะครับใส่แกนเทียบดูนะครับ ตรงนี้ก็ค่อยๆ ค่อยๆละเอียดหน่อยนะครับเพราะว่าเราจะค่อยๆเปิดออกนะครับค่อยๆตะไบแต่งออก คับมากไปก็ไม่ดีนะฮะบีบพระแตก หลวมมากไปก็ทำให้พระหลุดนะครับ ครับพอเพื่อนแต่งแกนเสร็จนะฮะให้เพื่อนลองนำมาใส่กับองค์พระแบบนี้นะครับต้องให้ความรู้สึกเหมือนกับว่า เขาไม่คับนะฮะหรือไม่ฝืดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราลน ลนตอนล็อกเนี่ยเดี๋ยวพลาสติกเขาจะรัดตัวเข้ามาอีกนะครับถ้าเราใส่ในลักษณะแบบนี้นะฮะให้องค์พระใส่ไปได้แต่ไม่ได้ฝืดแล้วก็ถ้าหลวมไปก็คือหลุดเลยนะครับอ่าแบบนี้กำลังดีนะครับเห็นไหมฮะ ไม่ได้ ไม่ ไม่ฝืดหรือไม่หลวมเกินไปนะฮะเพราะเดี๋ยวเราก็ตะไบเอ้ยเดี๋ยวเราก็ใช้กระดาษทรายแต่งอีกนิดนึงนะครับ พอพลาสติกเขาเราเอาไปลนเนี่ยพลาสติกเขาเย็นตัวเดี๋ยวเขาก็จะรัดแบบพอดีนะฮะเขาไม่ได้รัดแน่นนะครับ เดี๋ยวตัวนี้นะพอเพื่อนทำแกนกลางตัวนี้เสร็จนะครับอันนี้เป็นเทคนิค เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะฮะในการเลี่ยมพระเนื้อผงเพื่อนๆจำไว้ให้ดีนะฮะให้เพื่อนใช้ตะไบท้องปิงนะฮะส่วนที่เป็นด้านคมๆแบบนี้นะฮะ เฉือนนะครับด้านในมุมนี้นะฮะแบบนี้เดี๋ยวผมจะทำให้ดู เฉือนทั้งสี่มุมนะครับเฉือนนิดๆนะครับให้มันเป็นร่องตรงกลางเห็นไหมฮะ นี่นะครับ เฉือนเข้าไปทั้งสี่มุมนะครับ ทั้งสี่มุมเลยนะครับ ล่าง ตรงนี้นะฮะใช้ตะไบตรงด้านคมนะฮะเฉือนเข้าไปปึ๊บ ปึ๊บอย่างนี้นะฮะเฉือนเข้าไป เฉือนเพื่อนะฮะ เพื่อเขาเรียกว่าเป็น ลดลดแรงบีบอัดของ ของแกนกลางนะครับเพื่อให้มีการถ่ายเทแรงบีบอัดออกอ่านะฮะตรงนี้นะฮะเราทำบากไว้นิดนึงนะฮะทั้งทั้งสี่มุม ช่างบางคนเขาก็ไม่รู้นะฮะบางคนเขารู้เขาก็ไม่ได้บอกนะฮะ การทำพระสมเด็จเนี่ยเพราะว่า ถ้าเราไม่มีการผ่อนแรงบีบแรงอัดเขานิดนึงเนี่ย ยิ่งบางคนเปิดพิมพ์ เปิดแกนกลางแบบฟิตนะครับโอกาสที่ทำให้พระแตกเนี่ยได้เยอะนะฮะถ้าเราบากอย่างเงี้ยมันถือว่าเป็นการ ลดความเสี่ยงอีกขั้นหนึ่งนะฮะขั้นแรกเราเปิดแกนกลางให้พอดีก็ถือว่าพระปลอดภัยไปหนึ่ง step นะครับพอเราทำบากตรงนี้เพื่อเป็นการลดแรงบีบอัดเนี่ย ก็ผ่อนคลายไปอีกได้หนึ่ง step นะครับแบบนี้นะฮะเพื่อนๆจำไว้นะครับ โอเคพอเพื่อนได้เสร็จเพื่อนๆก็เอาแกนกลางเนี่ยนะฮะมาวาดทำพิมพ์ในเอ้พิมพ์ใน พระพระเนื้อผงนะฮะแบบนี้พระสมเด็จเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยให้ใช้แกนกลางสองมิลนะครับ กำลังสวยนะครับ แบบนี้เพื่อนๆเอาด้านหน้าเออทำเครื่องหมายไว้หน่อยเออเอาตะไบบากไว้หน่อยนะฮะนี่คือด้านหน้า เพื่อนทำแบบนี้นะครับ เอาหน้าแรกมาวาง ครับแล้วก็พลิกอีกด้านหนึ่งนะฮะอีกด้านหนึ่งก็วาดเข้าไปตามรอยเดิมนั่นแหละ เดี๋ยวมันจะได้มุมได้ องศาที่พอดีกันเองนะครับเป็นสี่เหลี่ยมสวยนะฮะเราต้องพลิกทั้งสองด้านนะครับแบบนี้ อ่านี่เห็นไหมครับ เราก็ทำเครื่องหมายไว้ก่อนนี่คือด้านบนนะครับเดี๋ยวเราก็มาตัดนะครับ พอตัดมาเสร็จเดี๋ยวเรามาแต่งนะครับ ในการทำพิมพ์พระสมเด็จนะครับให้เพื่อนๆเนี่ย เปิดให้ใหญ่กว่าองค์พระนิดนึงนะครับพิมพ์ใน ต้องเลื่อยนอกเส้นนะครับเพราะอะไรเดี๋ยวผมจะมาบอก คือต้องให้รู้ว่า ต้องเปิด ใหญ่กว่าองค์พระนิดนึงนะครับ ครับพอเลื่อยได้แบบนี้นะฮะเพื่อนก็เอามาแต่งนะครับใช้ตะไบแต่ง ครับพอเพื่อนแต่งเสร็จนะครับก็ลองเอามาเทียบกับ องค์องค์พระดูนะครับ โอเค จะใหญ่กว่าองค์พระนิดนึงนะครับ พอเพื่อนแต่งเสร็จก็ลบมุมตรง พิมพ์ในนิดนึงนะฮะลบลบเบาๆนะฮะ ที่เป็น มุมแหลมๆนะฮะ จากนั้นเราก็มาทำพิมพ์นอกกัน แบบนี้นะครับ ครับพอได้นะฮะเพื่อนๆก็เอามาเจาะรูนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับการเปิดพิมพ์นอกเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องคำนึงว่าเพื่อนๆจะใช้พลาสติกเป็นเบอร์อะไรนะครับ ถ้ามือใหม่ถ้ากลัวมันล้มก็ใช้ศูนย์จุดเออใช้หนึ่งมิลไปก่อนก็ได้นะครับ เพื่อความชัวร์นะครับเพื่อนๆก็เลื่อยนะฮะ ก็เลื่อยนอกเส้นไปนะครับ ค่อยๆเดินไปเรื่อยไปนะครับ แบบนี้นะครับพอเพื่อนๆได้เพื่อนๆก็ลองเอามาลองกับพิมพ์ในดูนะครับ โอเคเหลืออีกนิดหน่อยนะครับแล้วก็ปรับแต่งเอาใช้ใบแต่ง การตะไบพิมพ์นอกเนี่ยเราก็พลิกทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับแต่งทั้งสองด้าน แต่งไปก็ลองมาเทียบไปนะครับเทียบกับพิมพ์ในดู ตรงไหนมันห่างไปหรือแคบไปแล้วก็ขยายออกออกได้นะครับ นี่นิดนึง โอเคนะครับ ก็จะได้พิมพ์แบบนี้นะครับ สองตัว ได้พิมพ์นอกพิมพ์ในเสร็จ เดี๋ยวเราก็ จะมา ไอ้ ทำความสะอาดแกนกลางก่อนนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ใช้คัตเตอร์ ขูดรอยตะไบออกให้หมดนะครับ ครับก็ใช้ตะไบ หยาบลงก่อนนะครับ ถ้าเราขัดดีๆเขาก็จะใสมากนะครับแกนกลางเนี่ย ก็ใช้ ยาเอ้ยเราก็ใช้ละเอียดลงอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เพื่อนก็มาลองพระดูอีกรอบหนึ่ง โอเคนะฮะ มันต้องประมาณนี้นะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวเรา ลนไปเนี่ย เดี๋ยวพลาสติกเขาจะ รัดตัวมาอีกนิดนึงนะครับ ประมาณนี้ดี ครับผมเพื่อนได้แกนมาแล้วนะครับ แบบนี้ ลองอะไรเสร็จสับแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอแบ่งวิดีโอเป็นอีกตอนหนึ่งก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันตอนที่ เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวไว้ ไปดูการนำพระเข้าแกนกลางนะครับ ลนพระเข้าแกนกลางแล้วก็การทำหน้านูนแล้วก็การ เดินน้ำยานะครับ การลนนูนนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปที่ เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ